แมวตกใส่รถ เจ้าของรถทำอะไรไม่ถูก เจ้าของรถจะเสียหายอะไรบ้าง สงสารแมวค่ะ เจ้าชีฟูนฮะแมวอ้วน 8.5 กิโล ตกคอนโดชั้น 6 แมว 9 ชีวิต แค่เล็บหลุดคางเป็นแผล ยังนอนเล่นตุ๊กตาได้ค่ะ ถ้ามีสิ่งของนะคะตกใส่รถเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแมวสิ่งของหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่น ประกันชั้นหนึ่งนะคะซ่อมรถให้เรา ถ้าหาเจ้าของแมวหรือเจ้าของสิ่งของไม่ได้ แล้วก็ต้องเสียค่า excess 1,000 บาท ถ้าเรามีประกันชั้นหนึ่งประกันซ่อมรถให้เรา ถ้าเราหาเจ้าของแมวเจ้าของสิ่งของได้ แจ้งประกันค่ะ ประกันจะไปเรียกค่าเสียหายจากเจ้าของแมวหรือเจ้าของสิ่งของนั้น ถ้าเราไม่มีนะคะ ถ้าเราไม่มีประกันชั้นหนึ่งเราก็ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของแมวเจ้าของสิ่งของที่ตกใส่รถเราเองค่ะ เจ้าของรถนะที่ไม่มีที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญนะอย่างคนขายประกันเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าตอนเอารถเข้าซ่อมเนี่ยมันไม่มีรถใช้ แล้วก็จะสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถได้ รถเก๋งวันละ 500 บาท แต่เจ้าของแมวนะหรือเจ้าของสิ่งของที่ทำหล่นใส่รถเรา เคสนี้นะคะ เจ้าของรถเป็นคนรักแมวค่ะ ก็เลยไม่เก็บค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถ เจ้าชิฟูนะคะตกลงมาใส่กระจกหลังรถแตกประกันนะเรียกไป10,000นะสงสารนะเขาลดให้เหลือ 7,000 บาท เจ้าของแมวนะก็ขอปิดนะกับประกัน 6,000 บาท เจ้าของแมวนะก็โดนนิติปรับ 1,000 บาทนะข้อหาแอบเลี้ยงแมว ถ้าคุณมีคนขายประกันนะที่มีความเชี่ยวชาญนะมาดูแลคุณเนี่ยถามเลยค่ะว่าเคสของคุณอ่ะคุณจะเสียประโยชน์อะไรบ้างและจะต้องเรียกร้องจะต้องทำยังไงบ้างขอคำแนะนำเลยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อยากฟังอะไรก็แจ้งมาเลยค่ะทำไมซื้อประกันแล้วต้องมีคนดูแลอย่ารอให้เกิดเหตุก่อนนะแล้วไปถามในเน็ตมันไม่ทันค่ะ เคยใช้บริการ call center ไหมตอบโจทย์ไหมคะหากต้องการเรียกร้องค่าสินไหมและประกันเนี่ยให้น้อยไม่เป็นธรรมคุณสามารถดำเนินการได้เองไหมจะหวังพึ่งหน่วยงานนะมันก็ไม่คุ้มนะเสียเวลา ให้พี่จิ๋มมืออาชีพเข้ามาดูแลนะคะ
เข้าไปดูวิดีโอเพิ่มเติมได้เลย ปักลิงก์ไว้ที่แคปชั่นแล้วนะ